สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การพูดคุยเจาะลึกประเด็นร้อนแรงระดับโลกที่เราจะมาสำรวจกันในวันนี้ คือสถานการณ์แล้วก็เอ่อชะตากรรมของชาวอุยกูร์ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ ข้อมูลที่เราได้รวบรวมมานี่ก็หลากหลายมากครับ ทั้งจากรายงานข่าว บทวิเคราะห์จากองค์กรสิทธิมนุษยชนต่างๆ นโยบายต่างประเทศที่น่าจับตา อย่างเช่นของสหรัฐอเมริกา แล้วก็เรื่องราวชีวิตของชาวอุยกูร์ที่พลัดถิ่นไปจนถึงภาพรวมเศรษฐกิจการท่องเที่ยวในเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ของจีนครับ
ค่ะ ประเด็นนี้ต้องบอกว่าซับซ้อนแล้วก็มีหลายมิติให้เรามองจริง ๆ ค่ะ ด้านหนึ่งที่เราเห็นก็คือภาพการพัฒนาที่ทางรัฐบาลจีนนำเสนอมาตลอดนะคะ ทั้งเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน เศรษฐกิจที่ดูเหมือนจะเติบโต แล้วก็ความหลากหลายทางวัฒนธรรมที่เขาพูดถึง โดยเฉพาะบทบาทของซินเจียงเอง ในฐานะที่เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญบนเส้นทางสายไหมใหม่ หรือ Belt and Road Initiative นะคะ แต่อีกด้านหนึ่งซึ่งเราก็ต้องมองควบคู่กันไป ก็คือเสียงสะท้อนจากประชาคมโลก แล้วก็องค์กรสิทธิมนุษยชนต่างๆ ที่เอ่อเต็มไปด้วยข้อกล่าวหาเรื่องการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างรุนแรงเหมือนกันค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยเรื่องนี้กันดีกว่าครับ ทำความเข้าใจพื้นที่ซินเจียง ดินแดนที่เป็นบ้านเกิดของชาวอุยกูร์กันก่อน ว่ามีความสำคัญแล้วก็เป็นมายังไง ข้อมูลที่ผมมีเนี่ยระบุว่าซินเจียงนี่เป็นเขตปกครองตนเองที่ใหญ่ที่สุดของจีนเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ใหญ่มากจริง ๆ
ขนาดมหึมาเลย แล้วที่น่าสนใจคือมีพรมแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้านเยอะมากถึง แปด ประเทศ ทั้งรัสเซีย มองโกเลีย คาซัคสถาน คีร์กิสถาน ทาจิกิสถาน อัฟกานิสถาน ปากีสถาน แล้วก็อินเดีย แค่นี้ก็พอจะเห็นภาพความสำคัญทางภูมิรัฐศาสตร์แล้วนะครับ
ค่ะ แน่นอนเลยค่ะ
นอกจากนี้ยังอุดมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติอย่างน้ำมัน ก๊าซธรรมชาติ และอย่างที่เกริ่นไปตอนแรก คือเป็นหัวใจสำคัญของโครงการ Belt and Road Initiative หรือ บี อาร์ ไอ
อืม ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ของจีน ที่เชื่อมต่อไปทั่วโลกเลยทำให้มีการลงทุนด้านถนนหนทาง รถไฟอย่างมหาศาลในพื้นที่นี้
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วถ้าเรามองย้อนไปในทางประวัติศาสตร์นะคะ ชาวอุยกูร์เองเนี่ยเขามีรากฐานทางวัฒนธรรมที่หยั่งลึกอยู่ในเอเชียกลางมานานแล้วค่ะ สืบเชื้อสายมาจากชนเผ่าเตอร์กิกโบราณ เคยมีอาณาจักรที่รุ่งเรืองของตัวเองด้วยซ้ำ ก่อนที่จะอพยพมาตั้งถิ่นฐานในบริเวณแอ่งทาริม หรือก็คือซินเจียงในปัจจุบันนี่แหละค่ะ พวกเขามีบทบาทสำคัญบนเส้นทางสายไหมมาเป็นพันปีเลยนะคะ เป็นจุดแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมที่หลากหลายมาก จนกระทั่งรับเอาศาสนาอิสลามเข้ามาในช่วงประมาณศตวรรษที่ สิบ แล้วก็ได้พัฒนาทั้งภาษา วรรณกรรม ศิลปะ ดนตรีที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวขึ้นมาอย่างน่าทึ่งเลยค่ะ
ฟังดูเป็นประวัติศาสตร์ที่ยาวนานแล้วก็น่าสนใจมากครับ แต่เส้นทางก็คงไม่ได้ราบรื่นตลอดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ประวัติศาสตร์ของซินเจียงนี่เอ่อเต็มไปด้วยความซับซ้อน ผ่านการปกครองจากหลายจักรวรรดิหลายกลุ่มอำนาจ จนกระทั่งถูกผนวกรวมเข้าเป็นส่วนหนึ่งของสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการในปี หนึ่งเก้าสี่เก้า ค่ะ ซึ่งหลังจากนั้นแม้จะมีการพัฒนาทางเศรษฐกิจอย่างที่ว่านะคะ แต่ก็เริ่มปรากฏความตึงเครียดทางชาติพันธุ์ที่เอ่อรุนแรงขึ้น โดยเฉพาะนโยบายที่ส่งเสริมให้ชาวฮั่นซึ่งเป็นกลุ่มชาติพันธุ์หลักของจีน อพยพเข้าไปตั้งถิ่นฐานในซินเจียงมากขึ้นเรื่อยๆ
ผลกระทบคืออะไรครับ การเปลี่ยนแปลงทางประชากรครั้งใหญ่เนี่ย
ผลกระทบที่สำคัญก็คือสัดส่วนประชากรมันเปลี่ยนไปเยอะเลยค่ะ ชาวอุยกูร์ซึ่งเคยเป็นประชากรส่วนใหญ่ในพื้นที่ ก็เริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะ พวกเขากำลังสูญเสียอำนาจต่อรอง
ครับ
แล้วก็อิทธิพลทั้งในทางเศรษฐกิจ สังคม แล้วก็วัฒนธรรมในบ้านเกิดของตัวเอง ซึ่งความรู้สึกของการถูกทำให้เป็นคนชายขอบนี่เอง ที่เหมือนเป็นเชื้อไฟของความขัดแย้ง แล้วก็ความซับซ้อนที่เรากำลังจะคุยกันในประเด็นถัดไปเนี่ยแหละค่ะ
ครับผม ทีนี้ลองมาดูเรื่องเล่าจากสองมุมที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงบ้างนะครับ เริ่มจากมุมมองของรัฐบาลจีนก่อน พวกเขานำเสนอภาพซินเจียงในปัจจุบันว่ายังไงบ้างครับ
ค่ะ ทางการจีนก็จะเน้นย้ำเรื่องความสำเร็จในการสร้างเสถียรภาพ ความมั่นคงทางสังคม การเติบโตทางเศรษฐกิจ การพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน แล้วก็ความสามัคคีระหว่างกลุ่มชาติพันธุ์และศาสนาต่างๆ ส่วนประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลย คือสิ่งที่เรียกว่าค่ายปรับทัศนคติ ทางการจีนอธิบายว่า นี่คือศูนย์ฝึกอาชีพและทักษะ หรือ Vocational Education and Training Centers นะคะ ที่เขาบอกว่าจัดตั้งขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์หลักๆ ก็เพื่อเอ่อต่อต้านแนวคิดสุดโต่งทางศาสนา แล้วก็ป้องกันการก่อการร้าย โดยผู้เข้ารับการฝึกอบรมเนี่ยจะได้เรียนรู้ภาษาจีนกลางหรือแมนดาริน กฎหมายจีน ประวัติศาสตร์วัฒนธรรมจีน ควบคู่ไปกับการฝึกทักษะอาชีพต่างๆ เช่น การผลิตเสื้อผ้า การแปรรูปอาหาร อีคอมเมิร์ซ เพื่อให้พวกเขาสามารถกลับไปใช้ชีวิต แล้วก็เป็นพลเมืองที่ดีของสังคมได้ประมาณนั้นค่ะ
ฟังดูเหมือนเป็นเจตนาที่ดีนะครับ แต่ข้อมูลจากอีกฝั่งนี้กลับให้ภาพที่ต่างกันมากเลยนะครับ
ต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ ข้อมูลจากองค์กรสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศหลายแห่งนะคะ รายงานการสืบสวนของสื่อมวลชนคำให้การของผู้ที่เคยถูกควบคุมตัว แล้วก็รายงานของสำนักงานข้าหลวงใหญ่เพื่อสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ หรือ โอ เอช ซี อาร์ ล้วนชี้ไปในทิศทางเดียวกันเลยค่ะว่า ตั้งแต่ประมาณปี สองพันสิบเจ็ด เป็นต้นมาเนี่ย มีการละเมิดสิทธิมนุษยชนต่อชาวอุยกูร์แล้วก็ชนกลุ่มน้อยมุสลิมอื่นๆ ในซินเจียงอย่างร้ายแรงแล้วก็เป็นระบบด้วยค่ะ
พอจะขยายความได้ไหมครับว่า การละเมิดที่ว่าเนี่ยมีลักษณะยังไงบ้างครับ
ค่ะ ประเด็นหลักๆ ที่มีการกล่าวหาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีหลักฐานสนับสนุนค่อนข้างมากนะคะ ได้แก่ อย่างแรกคือการกักขังโดยพลการค่ะ มีการประมาณการกันว่า ชาวอุยกูร์และชนกลุ่มน้อยอื่น ๆ อาจจะมากถึงหลักล้านคนเลยนะคะ ที่ถูกควบคุมตัวโดยไม่มีการตั้งข้อหาหรือพิจารณาคดี ในเครือข่ายของค่ายปรับทัศนคติ หรือบางทีก็เรียกว่าศูนย์กักกัน
หลักล้านเลยเหรอครับ
มีรายงานเรื่องสภาพความเป็นอยู่ที่แออัดยัดเยียดแล้วก็เลวร้าย อย่างสถาบันนโยบายยุทธศาสตร์ออสเตรเลียหรือ เอ เอส พี ไอ ซึ่งเป็นหน่วยงานวิจัยอิสระนะคะ เคยเผยแพร่รายงานที่ระบุตำแหน่งที่ตั้ง ของสิ่งที่ต้องสงสัยว่าเป็นศูนย์ควบคุมตัวเหล่านี้มากกว่า สามร้อยแปดสิบห้า แห่งทั่วซินเจียงเลย โดยใช้ภาพถ่ายดาวเทียมประกอบด้วยค่ะ
ครับ
ประเด็นที่ สอง คือการบังคับใช้แรงงาน อันนี้ก็เป็นข้อกล่าวหาที่สำคัญมากเหมือนกัน มีรายงานที่น่าเชื่อถือเยอะมาก เกี่ยวกับการบังคับให้ชาวอุยกูร์ที่ถูกปล่อยตัวจากค่าย หรือแม้แต่คนทั่วไปเนี่ยต้องไปทำงานในโรงงานต่างๆ ทั้งในซินเจียงเองแล้วก็ในมณฑลอื่น ๆ ของจีนด้วย โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมที่ใช้แรงงานเยอะๆ เช่นการเก็บฝ้าย การผลิตสิ่งทอ สัวผ้า หรือแม้แต่ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ
อือหือ
ประเด็นที่ สาม คือการสอดส่องและควบคุมอย่างเข้มงวด อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่น่ากลัว มีการนำเทคโนโลยีขั้นสูงมาใช้ในการสอดส่องชีวิตประจำวันของชาวอุยกูร์อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนเลย ทั้งระบบกล้องวงจรปิดพร้อมเทคโนโลยีจดจำใบหน้า การเก็บข้อมูลชีวภาพ การตรวจสอบเนื้อหาการสื่อสารทางโทรศัพท์ อินเทอร์เน็ต แล้วก็มีการตั้งจุดตรวจเยอะมาก นับไม่ถ้วนเลยค่ะ
ครับ
ทำให้รู้สึกเหมือนอยู่ในพื้นที่ที่ถูกจับตามองตลอดเวลา ประเด็นที่ สี่ คือการกดขี่ทางวัฒนธรรมและศาสนา อันนี้ก็รุนแรงไม่แพ้กันค่ะ มีการจำกัดแล้วก็ลงโทษการแสดงออกทางอัตลักษณ์และศาสนา เช่น จำกัดการใช้ภาษาอุยกูร์ในโรงเรียนที่สาธารณะ ห้ามไว้หนวดเคราหรือสวมผ้าคลุมศีรษะ ห้ามถือศีลอด หรือแม้แต่ตั้งชื่อลูกตามหลักศาสนาอิสลาม
ขนาดนั้นเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีรายงานการทำลายหรือดัดแปลง มัสยิด สุสาน สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทางศาสนาหลายร้อยแห่ง รวมถึงความพยายามในการกลืนวัฒนธรรม เช่น บังคับเรียนภาษา วัฒนธรรมจีน ส่งเสริมการแต่งงานข้ามชาติพันธุ์ แล้วก็มีรายงานที่น่ากังวลมาก เรื่องการพรากเด็กชาวอุยกูร์ออกจากครอบครัว ไปอยู่โรงเรียนประจำของรัฐค่ะ
โอ้โห
สุดท้ายนะคะ ประเด็นที่ ห้า คือการบังคับทำหมันและควบคุมประชากร ข้อกล่าวหานี้สร้างความตกตะลึงไปทั่วโลกเลยค่ะ มีรายงานมีคำให้การที่ระบุถึงนโยบาย แล้วก็มาตรการในการบังคับให้ผู้หญิงชาวอุยกูร์ทำหมัน ใส่ห่วงคุมกำเนิด หรือแม้กระทั่งบังคับให้ยุติการตั้งครรภ์โดยมีเป้าหมายเพื่อลดอัตราการเกิดของประชากรชาวอุยกูร์อย่างมีนัยยะสำคัญค่ะ
ฟังดูน่าตกใจมากจริง ๆ ครับ โดยเฉพาะพอเทียบกับภาพที่ทางการจีนนำเสนอ
แล้วก็ยังมีคำบอกเล่าจากคนที่เคยผ่านประสบการณ์ในค่ายออกมาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ผู้ที่เคยถูกกักกันแล้วก็หลบหนีออกมาได้หลายคนนะคะ ได้ให้การถึงสภาพความเป็นอยู่ที่โหดร้าย การถูกบังคับให้ละทิ้งศาสนาความเชื่อเดิม การถูกล้างสมองด้วยโฆษณาชวนเชื่อทางการเมือง การถูกลงโทษทรมานทั้งทางร่างกายแล้วก็จิตใจ แล้วก็การถูกตัดขาดการติดต่อจากครอบครัวจากโลกภายนอกโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ เรื่องเล่าเหล่านี้ยิ่งตอกย้ำความแตกต่างระหว่างคำกล่าวอ้างของทางการจีน กับความเป็นจริงที่ผู้คนประสบพบเจอค่ะ
ด้วยความร้ายแรงของข้อกล่าวหาเหล่านี้ทำให้ประชาคมโลกมองเรื่องนี้ยังไงครับ
ค่ะ หลายประเทศเลยนะคะ เช่น สหรัฐอเมริกา แคนาดา สหราชอาณาจักร เนเธอร์แลนด์ แล้วก็รัฐสภาของอีกหลายประเทศ ได้ออกมาประณามการกระทำของจีนอย่างรุนแรงมาก บางประเทศถึงกับลงมติประกาศว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ยเข้าข่ายการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์หรือ genocide
โห ใช้คำว่าเจโนไซด์เลย
ใช่ค่ะ หรืออย่างน้อยก็เป็นอาชญากรรมต่อมนุษยชาติหรือ Crimes Against Humanity ซึ่งเป็นข้อกล่าวหาที่ร้ายแรงที่สุดตามกฎหมายระหว่างประเทศเลยนะคะ รวมถึงรายงานของ โอ เอช ซี อาร์ เองก็สรุปว่าการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่เกิดขึ้น อาจจะถือเป็นอาชญากรรมต่อมนุษยชาติได้ค่ะ
ครับ เมื่อข้อกล่าวหารุนแรงขนาดนี้ นานาชาติโดยเฉพาะมหาอำนาจอย่างสหรัฐเนี่ย มีการตอบสนองที่เป็นรูปธรรมยังไงบ้างครับ เห็นว่ามีกฎหมายสำคัญที่ชื่อ ยู เอฟ แอล พี เอ ด้วย กฎหมายนี้คืออะไรครับ
ค่ะ ยู เอฟ แอล พี เอ นะคะ ย่อมาจาก Uyghur Forced Labor Prevention Act หรือพระราชบัญญัติ ป้องกันการใช้แรงงานบังคับชาวอุยกูร์ เป็นกฎหมายที่สหรัฐบังคับใช้มาตั้งแต่เดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ หัวใจสำคัญของกฎหมายนี้เลยคือการสร้างสิ่งที่เรียกว่า ข้อสันนิษฐานที่หักล้างได้ หรือ rebuttable presumption ขึ้นมา พูดง่ายๆก็คือกฎหมายเขาสันนิษฐานไว้ก่อนเลยค่ะว่า สินค้าใด ๆ ก็ตามที่ผลิตทั้งหมด หรือบางส่วนในเขตปกครองตนเองซินเจียง หรือผลิตโดยบริษัทที่ถูกระบุชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อ ยู เอฟ แอล พี เอ หรือ ยู เอฟ แอล พี เอ Entity List เนี่ย ถือว่ามีความเกี่ยวข้องกับการใช้แรงงานบังคับ และห้ามนำเข้ามาในสหรัฐอเมริกาค่ะ
หมายความว่าสินค้าจากซินเจียงนี่ แทบจะถูกแบนทั้งหมดเลยหรือเปล่าครับ
เอ่อ ไม่ถึงกับทั้งหมดค่ะ แต่ภาระการพิสูจน์เนี่ยจะตกอยู่กับผู้นำเข้า ที่จะต้องแสดงหลักฐานที่ชัดเจนและน่าเชื่อถือ หรือ clear and convincing evidence อะค่ะ ต่อหน่วยงานศุลกากรและป้องกันชายแดนของสหรัฐ หรือ ซี บี พี ว่าสินค้าของตัวเองเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการใช้แรงงานบังคับเลยแม้แต่น้อย ซึ่งในทางปฏิบัติแล้วก็เป็นเรื่องที่ทำได้ยากมากค่ะ
ครับ แล้วผลกระทบในโลกเป็นจริงเป็นยังไงบ้างครับ กฎหมายนี้ใช้มาสักพักแล้ว
มีผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญเลยค่ะ ข้อมูลล่าสุดนะคะ จนถึงเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า เนี่ย หน่วยงาน ซี บี พี ของสหรัฐได้ตรวจสอบ แล้วก็ระงับการนำเข้าสินค้าภายใต้กฎหมายนี้ไปแล้ว มากกว่า หมื่นหกพัน shipment
ห หมื่นหกพัน
ใช่ค่ะ คิดเป็นมูลค่ารวมก็เกือบเกือบ สามจุดเจ็ด พันล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็บัญชีรายชื่อ U F L P A Entity List ที่เหมือนเป็นบัญชีดำของบริษัทที่ต้องสงสัยเนี่ย ก็มีการเพิ่มชื่อเข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ จากตอนเริ่มต้นที่มีแค่ ยี่สิบ บริษัท ตอนนี้นะเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบห้า มีรายชื่อบริษัทอยู่ในบัญชีนี้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บริษัทแล้วค่ะ ครอบคลุมอุตสาหกรรมหลากหลายประเภทเลย
โอ้ตัวเลขน่าสนใจมากครับ แล้วมีอุตสาหกรรมไหนที่ทางสหรัฐเขาเอ่อเพ่งเล็งเป็นพิเศษบ้างไหมครับ
มีค่ะ ทางคณะทำงานเฉพาะกิจเพื่อการบังคับใช้กฎหมายต่อต้านการใช้แรงงานบังคับ หรือ เอฟ แอล ที เอฟ ของสหรัฐเนี่ย เขาได้ระบุภาคส่วนที่มีความสำคัญสูงหรือ High Priority Sectors ที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะคะ นอกเหนือจากกลุ่มเดิมที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้ว เช่นพวกฝ้าย สิ่งทอ มะเขือเทศ โพลีซิลิคอน
ครับ ที่ทำแผงโซลาร์เซลล์
ใช่ค่ะ อลูมิเนียม พี วี ซี อาหารทะเล ล่าสุดในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ได้มีการเพิ่มอีก ห้า ภาคส่วนที่ต้องจับตาเป็นพิเศษค่ะ ได้แก่โซดาไฟหรือ caustic soda ซึ่งใช้ในอุตสาหกรรมหลายอย่าง ทองแดงหรือ copper พุทราจีนหรือ jujubes ที่เราเรียกว่าอินทผลัมแดงอะค่ะ ลิเธียมหรือลิเธียม อันนี้สำคัญมากสำหรับแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้า
ครับ ครับ
แล้วก็เหล็กกล้าหรือ steel ค่ะ
ทำไมถึงเจาะจงภาคส่วนเหล่านี้ครับ อย่างพุทราจีนนี่ดูไม่น่าจะเกี่ยวข้องเท่าไหร่เลย
ค่ะ การเลือกภาคส่วนเหล่านี้ก็มีเหตุผลนะคะ เช่น อาจจะมีหลักฐานบ่งชี้ความเสี่ยงสูงในการใช้แรงงานบังคับ หรือว่าเป็นอุตสาหกรรมที่รัฐบาลจีนให้การสนับสนุนเป็นพิเศษในซินเจียง หรือว่าซินเจียงเป็นแหล่งผลิตสำคัญของโลก อย่างกรณีพุทราจีน หรืออินทผลัมแดงเนี่ย ซินเจียงผลิตได้มากถึงครึ่งหนึ่งของผลผลิตทั้งประเทศจีนเลยนะคะ หรือคิดเป็นราวๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของผลผลิตโลก และที่สำคัญคือมันมีความเชื่อมโยงอย่างชัดเจนกับการดำเนินงานของ Xinjiang Production and Construction Corps หรือ X P C C
อ๋อ เอ็กซ์ พี ซี ซี
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นองค์กรกึ่งทหารกึ่งรัฐวิสาหกิจขนาดใหญ่ ที่ควบคุมพื้นที่เกษตร แล้วก็อุตสาหกรรมจำนวนมากในซินเจียง แล้วก็เป็นหน่วยงานที่ถูกสหรัฐคว่ำบาตรไปก่อนหน้านี้แล้วด้วยข้อหาละเมิดสิทธิมนุษยชน แล้วก็ใช้แรงงานบังคับค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่า U F P L P A นี่เป็นเครื่องมือทางเศรษฐกิจที่ทรงพลังทีเดียว นอกเหนือจากนี้ยังมีแรงกดดันรูปแบบอื่นอีกไหมครับ
แน่นอนค่ะ ก็ยังคงมีการใช้มาตรการทางการทูตอยู่นะคะ การออกแถลงการประณาม การเรียกร้องให้มีการสอบสวนที่เป็นอิสระ แล้วก็เข้าถึงพื้นที่ได้อย่างแท้จริง รวมถึงการคว่ำบาตรเฉพาะบุคคลต่อเจ้าหน้าที่จีนที่เชื่อว่ามีส่วนรับผิดชอบต่อการละเมิดสิทธิมนุษยชนเหล่านี้ จากหลายประเทศแล้วก็กลุ่มประเทศอย่างเช่นสหภาพยุโรป แคนาดา สหราชอาณาจักร แล้วก็องค์กรระหว่างประเทศอย่างสหประชาชาติ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนไปยังรัฐบาลจีนค่ะ
ครับผม ท่ามกลางสถานการณ์ที่ตึงเครียดแล้วก็ถูกกดขี่ในบ้านเกิดเนี่ย ชาวอุยกูร์จำนวนไม่น้อยก็เลือกที่จะหลบหนีหรือพลัดถิ่นออกนอกประเทศไป ปัจจุบันมีข้อมูลว่ามีชาวอุยกูร์อาศัยอยู่นอกประเทศจีนมากน้อยแค่ไหน แล้วก็อยู่ที่ไหนกันบ้างครับ
ค่ะ มีการประมาณการกันนะคะว่าปัจจุบันเนี่ยมีชาวอุยกูร์พลัดถิ่น หรือ Diaspora อยู่ราวๆ ครึ่งล้านคน หรืออาจจะมากกว่านั้นนะคะ กระจายตัวอยู่ในอย่างน้อย สามสิบแปด ประเทศทั่วโลกเลยค่ะ ชุมชนที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยจะอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านแถบเอเชียกลาง ซึ่งมีความผูกพันทางประวัติศาสตร์วัฒนธรรมกันมายาวนาน อย่างเช่นคาซัคสถานที่คาดว่ามีชาวอุยกูร์อาศัยอยู่ราว สามแสน คน
สามแสนคน
ค่ะ รองลงมาก็คือเคียวกิสถาน อุซเบกิสถาน อีกชุมชนที่สำคัญแล้วก็มีบทบาทอย่างมากเลยก็คือในประเทศตุรกีค่ะ ซึ่งมีชาวอุยกูร์อยู่ประมาณ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน คน นอกจากนั้นก็มีชุมชนในตะวันออกกลางบางประเทศ ในยุโรป อเมริกาเหนือ แล้วก็ออสเตรเลียค่ะ
การอพยพนี้เกิดขึ้นมานานหรือยังครับ
การอพยพมีมาเป็นระลอกระลอกเลยค่ะ ตั้งแต่ช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า สมัยราชวงศ์ชิงแล้วนะคะ แต่ระลอกสำคัญสำคัญก็เกิดขึ้นหลังการก่อตั้งสาธารณรัฐประชาชนจีน แล้วก็ดำเนินมาเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงประมาณปี สองพันสิบหก นะคะ หลังจากนั้นทางการจีนก็เริ่มใช้มาตรการที่เข้มงวดอย่างมาก ในการควบคุมการเดินทางออกนอกประเทศ โดยเฉพาะการยึดหนังสือเดินทางของชาวอุยกูร์
อ๋อ ยึดพาสปอร์ต
ใช่ค่ะ ทำให้การหลบหนีหรือเดินทางออกไปทำได้ยากขึ้นอย่างยิ่งยวดเลยค่ะ
แล้วชีวิตของชาวอุยกูร์พลัดถิ่นในต่างแดนเป็นยังไงบ้างครับ พวกเขาพยายามรักษาวัฒนธรรม ตัวตนไว้อย่างไร ในเมื่อสิ่งที่พวกเขายึดถือปฏิบัติกำลังถูกคุกคามในบ้านเกิด
ค่ะ พวกเขามีความพยายามอย่างสูงมากนะคะ ที่จะทำรงรักษาอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรม ภาษา ศาสนาของตนเองไว้ไม่ให้สูญหายไป มีตัวอย่างที่ชัดเจนมากในนครอิสตันบูลประเทศตุรกี ซึ่งเปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองหรือศูนย์กลางของชาวอุยกูร์พลัดถิ่นเลยก็ว่าได้ค่ะ ที่นั่นมีการจัดตั้งโรงเรียนสอนภาษาอุยกูร์ วัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ ศาสนาอิสลามให้กับเด็กรุ่นใหม่ มีร้านอาหารอุยกูร์ที่เสิร์ฟอาหารพื้นเมือง มีร้านค้าขายสินค้าทางวัฒนธรรม เช่น ผ้าไหมลายแอตลาส หมวกดอปป้า เครื่องดนตรีพื้นเมือง และที่น่าสนใจคือ มีความพยายามในการรวบรวม ตีพิมพ์ แล้วก็เก็บรักษาหนังสือ วรรณกรรมภาษาอุยกูร์เอาไว้ให้ได้มากที่สุด
ครับ
เพราะพวกเขาทราบดีว่าสิ่งเหล่านี้กำลังถูกทำลายหรือว่าถูกเซ็นเซอร์อย่างหนักในซินเจียง ดนตรีก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สะท้อนความรู้สึกความคิดถึงบ้าน แล้วก็บางครั้งก็แฝงนัยยะของต่อต้านเอาไว้ด้วยค่ะ
ฟังดูเป็นการต่อสู้ที่น่าชื่นชมนะครับ แต่การใช้ชีวิตในต่างแดนก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายใช่ไหมครับ มีความท้าทายอะไรบ้างที่พวกเขาต้องเผชิญ
ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ พวกเขาจำนวนมากต้องอยู่กับความหวาดกลัวแล้วก็ความไม่แน่นอน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในระยะหลังๆ ที่อิทธิพลของจีนแผ่ขยายไปทั่วโลกมากขึ้นนะคะ มีรายงานว่ารัฐบาลจีนใช้ช่องทางต่างๆ ทั้งทางการทูตทางลับ ในการกดดันรัฐบาลประเทศต่างๆ ที่มีชาวอุยกูร์อาศัยอยู่ ให้ช่วยสอดส่อง ควบคุม หรือแม้กระทั่งส่งตัวชาวอุยกูร์กลับประเทศจีน
แม้จะอยู่ต่างประเทศแล้วก็ตาม
ใช่ค่ะ แม้แต่ในประเทศที่เคยคิดว่าปลอดภัยอย่างตุรกีหรืออียิปต์ก็มีรายงานเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นทำให้ชาวอุยกูร์จำนวนไม่น้อยรู้สึกไม่ปลอดภัย แล้วก็พยายามหาทางย้ายถิ่นฐานไปยังประเทศที่ สาม โดยเฉพาะในยุโรปหรืออเมริกาเหนือ ที่พวกเขาเชื่อว่าจะได้รับการคุ้มครองที่ดีกว่า มันเป็นชีวิตที่ต้องดิ้นรนต่อสู้อยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ
ครับ ทีนี้กลับมามองที่ประเทศไทยเราบ้างครับ เรามีกรณีของชาวอุยกูร์กลุ่มหนึ่งที่ยังคงถูกควบคุมตัวอยู่ในประเทศไทยมาเป็นเวลานานมากแล้ว ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ สถานการณ์ล่าสุดของพวกเขากลุ่มนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
ใช่ค่ะ กลุ่มนี้เป็นส่วนที่เหลืออยู่ของชาวอุยกูร์หลายร้อยคนที่หลบหนีออกจากจีน แล้วก็เดินทางเข้ามาในประเทศไทย ก่อนจะถูกเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงจับกลุ่มได้ที่จังหวัดสงขลาเมื่อปี สองพันสิบสี่ ค่ะ เดิมทีมีจำนวนมากกว่านี้นะคะ แต่ในปี สองพันสิบห้า เนี่ย ทางการไทยได้ตัดสินใจส่งตัวผู้หญิงและเด็กจำนวนหนึ่งไปยังประเทศตุรกีตามความประสงค์ แต่ในขณะเดียวกันก็ได้ส่งตัวชายชาวอุยกูร์อีก หนึ่งร้อยเก้า คนกลับไปยังประเทศจีน
อ๋อ ครั้งนั้นเป็นข่าวดังมาก
ใช่ค่ะ การกระทำครั้งนั้นจุดชนวนให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ แล้วก็การประท้วงอย่างรุนแรงจากนานาชาติเลย ทำให้ปัจจุบันยังคงเหลือชาวอุยกูร์กลุ่มสุดท้ายนี้อยู่ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบแปด คนที่ถูกควบคุมตัว บางส่วนถูกดำเนินคดีข้อหาหลบหนีที่คุมขัง แล้วก็ถูกจำคุกไป แต่ส่วนใหญ่ยังคงถูกกักตัวอยู่ที่สถานกักตัวคนต่างด้าวของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหรือ ไอ ดี ซี มาเป็นเวลานับ สิบ ปีแล้วค่ะ โดยที่ไม่มีความชัดเจนในชะตากรรมเลย
แล้วอะไรคือประเด็นที่ทำให้เรื่องนี้กลับมาเป็นที่สนใจและก็น่ากังวลอีกครั้งในช่วงนี้ครับ
ค่ะ ประเด็นที่สร้างความกังวลอย่างมากเลยก็คือ มีกระแสข่าวแล้วก็ความเคลื่อนไหวที่บ่งชี้ว่า อาจจะมีความพยายามผลักดันให้ส่งตัวชาวอุยกูร์กลุ่มที่เหลือนี้ กลับไปยังประเทศจีนอีกครั้ง ซึ่งทันทีที่มีข่าวนี้ออกมานะคะ ก็เกิดปฏิกิริยาตอบโต้อย่างรวดเร็ว แล้วก็แข็งกร้าวจากประชาคมระหว่างประเทศเลยค่ะ ทั้งรัฐบาลสหรัฐอเมริกา ผู้เชี่ยวชาญอิสระของสหประชาชาติด้านสิทธิมนุษยชน องค์กรสิทธิมนุษยชนระดับโลกอย่าง Human Rights Watch Amnesty International ต่างก็ออกแถลงการเรียกร้องกดดัน ให้รัฐบาลไทยต้องไม่ส่งตัวชาวอุยกูร์กลุ่มนี้กลับไปจีนโดยเด็ดขาดค่ะ
ทำไมถึงมีการคัดค้านรุนแรงขนาดนั้นครับ
เพราะว่ามีหลักฐานที่น่าเชื่อถืออย่างยิ่งค่ะว่า หากพวกเขากลับไปจะต้องเผชิญกับความเสี่ยงอย่างร้ายแรง ต่อการถูกละเมิดสิทธิมนุษยชน การถูกทรมาน การปฏิบัติที่โหดร้ายไร้มนุษยธรรม หรือการถูกกักขังโดยพลนาการและไม่เป็นธรรม การส่งตัวพวกเขากลับไปในสถานการณ์แบบนี้จะถือเป็นการละเมิดหลักการไม่ส่งกลับ หรือ non-refoulement อย่างชัดเจนเลยค่ะ
Non-refoulement
ใช่ค่ะ ซึ่งหลักการนี้เป็นหัวใจสำคัญของการคุ้มครองผู้ลี้ภัย แล้วก็ผู้แสวงหาที่ลี้ภัยตามกฎหมายระหว่างประเทศ ถึงแม้ว่าประเทศไทยจะไม่ได้เป็นภาคีอนุสัญญาว่าด้วยสถานภาพผู้ลี้ภัยปี หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง นะคะ แต่หลักการ non-refoulement นี้ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง ว่าเป็นส่วนหนึ่งของกฎหมายจารีตประเพณีระหว่างประเทศ ซึ่งผูกพันทุกรัฐต้องปฏิบัติตามค่ะ
ดูเหมือนว่าประเทศไทยกำลังตกอยู่บนทางสองแพร่งที่ตัดสินใจได้ยากลำบากมากนะครับเนี่ย
เป็นสถานการณ์ที่ละเอียดอ่อนแล้วก็ท้าทายอย่างยิ่งเลยค่ะ ประเทศไทยต้องพยายามรักษาสมดุลระหว่างปัจจัยหลายด้านมากๆ ด้านหนึ่งก็คือความสัมพันธ์กับประเทศจีน ซึ่งเป็นมหาอำนาจที่สำคัญอย่างยิ่งทั้งในระดับภูมิภาคระดับโลก เป็นคู่ค้าทางเศรษฐกิจอันดับต้นๆของเรา มีความร่วมมือในหลายมิติ แต่อีกด้านหนึ่งก็คือพันธกรณีระหว่างประเทศด้านสิทธิมนุษยชน ภาพลักษณ์ของประเทศในเวทีโลก โดยเฉพาะในฐานะที่ไทยดำรงตำแหน่งสมาชิกคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ หรือ ยู เอ็น เอช อาร์ ซี อยู่ด้วย
ครับ เราเป็นสมาชิกอยู่ด้วย
ใช่ค่ะ ซึ่งมีหน้าที่โดยตรงในการส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิมนุษยชน การตัดสินใจส่งตัวชาวอุยกูร์กลับ อาจจะถูกมองว่าเป็นการลดภาระในการดูแล หรือเป็นการเอาใจจีน แต่ก็จะส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อชื่อเสียงด้านสิทธิมนุษยชนของเรา แล้วก็อาจจะกระทบความสัมพันธ์กับประเทศตะวันตกที่ให้ความสำคัญกับประเด็นนี้อย่างมากได้เหมือนกันค่ะ
ครับ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี่ เห็นได้ชัดเลยนะครับว่า สถานการณ์ของชาวอุยกูร์ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ยังคงเต็มไปด้วยความซับซ้อน ความขัดแย้ง แล้วก็ยังมองไม่เห็นทางออกที่ชัดเจนเลย เราเห็นภาพที่มันตัดกันอย่างสิ้นเชิง ระหว่างเรื่องเล่าการพัฒนาความมั่นคง ที่รัฐบาลจีนพยายามสื่อสารออกมา กับข้อกล่าวหาเรื่องการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรง แล้วก็เป็นระบบจากประชาคมโลกนะครับ
ค่ะ ขณะเดียวกันแรงกดดันจากนานาชาติ โดยเฉพาะมาตรการทางเศรษฐกิจอย่าง ยู เอฟ พี แอล พี เอ ของสหรัฐ ก็ดูเหมือนจะยังคงความเข้มข้น แล้วก็ขยายขอบเขตผลกระทบออกไปเรื่อยๆ ซึ่งก็ส่งผลต่อห่วงโซ่อุปทานระดับโลกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยค่ะ ส่วนชาวอุยกูร์พลัดถิ่นเอง ก็ยังคงต้องดิ้นรนต่อสู้เพื่อรักษาอัตลักษณ์ แล้วก็ส่งเสียงเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับพี่น้องในบ้านเกิด ท่ามกลางความหวาดกลัวแล้วก็ความไม่แน่นอนต่างๆ
และสำหรับประเทศไทยเอง ประเด็นชาวอุยกูร์ที่ยังคงอยู่ในความดูแล ก็กลายเป็นบททดสอบสำคัญทางมนุษยธรรม และก็การทูตที่ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบถึงผลกระทบในทุกมิติเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เรื่องราวทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นถึงความท้าทายใหญ่หลวงของโลกยุคปัจจุบันจริงๆค่ะ ที่ประเด็นเรื่องอำนาจอธิปไตยของรัฐ การพัฒนาเศรษฐกิจ บรรทัดฐานสากลด้านสิทธิมนุษยชน ผลกระทบข้ามพรมแดนของห่วงโซ่อุปทาน และก็การต่อสู้เพื่อรักษาอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรม มันเกี่ยวพันมันซ้อนทับกันอย่างแยกไม่ออกจริงๆ กรณีของชาวอุยกูร์นี่เป็นภาพสะท้อนที่ชัดเจนมากๆของความตึงเครียดเหล่านี้เลยค่ะ
ครับ
แล้วมีประเด็นอะไรที่น่าจะชวนให้เราขบคิดกันต่อจากเรื่องนี้ไหมครับ
อืม สิ่งที่น่าขบคิดต่อไป อาจจะเป็นคำถามถึงอนาคตนะคะว่า กลไกความร่วมมือระหว่างประเทศ หรือแม้แต่นิยามของคำว่าพรมแดน อำนาจอธิปไตย หรือความรับผิดชอบ ในยุคโลกาภิวัตน์แบบนี้ ควรต้องปรับเปลี่ยนหรือพัฒนาไปอย่างไร เพื่อให้สามารถตอบสนองต่อวิกฤตการด้านมนุษยธรรมที่มันซับซ้อน แล้วก็ส่งผลกระทบข้ามชาติอย่างกว้างขวาง ดังเช่นกรณีของชาวอุยกูร์นี้ ได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็มีมนุษยธรรมมากยิ่งขึ้น
เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายได้อย่างน่าสนใจมากครับ แล้วก็ชวนให้เราต้องกลับไปใคร่ครวญกันต่ออย่างจริงจังเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ร่วมเดินทางเจาะลึกประเด็นสำคัญนี้ไปกับเรา สวัสดีครับ